นั่นล่าสุดนะครับท่านผู้ชมนะฮะ จ่าเอ็มก็ไปซื้อนะครับ อุปกรณ์นะฮะในการที่จะทำการปูพื้นนะครับกระเบื้ององค์ปู่จำลอง ครับผม ตอนนี้
เจ้าสิว่าหอยหัวหลานเป็นละ
เดี๋ยวขึ้นมาจมแปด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 บ่เช้าซบเช้าปากจะเกลือแท้
ปากกูตา
ว้าย
ปากกับปากเขาได้ล่ะ
ไปย่ามใดมาย่ามใดก็ได้ยินแต่เสียง
โอ้ พริบตาเดียว ไวมาก โอ้ โอ้เสือแบกปูน
โอ้คือแข็งแท้
อืม
เฮ็ดอันใหม่ซะ ซื้อมาให้แล้วก็เฮ็ดอันใหม่ซะ
โอ้เสือแบกปูนนะ
จะบอกซื้อมาเฮ็ดหยัง
อ่าอันนี้เป็นไรหนึ่ง
ปูนเก้าบ่ได้เจ็บมือ
ไม่ใช่ถามว่าเป็นอะไร
ปูนเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ช่วยกันแล้วครับ
จิ้งจก
เฮ็ดอันใหม่เฮ็ดอันใหม่
อืม
เดี๋ยวมันใหม่แป๊บเดียว
แล้วโทรศัพท์เจ้าได้ขายเปล่า อยู่ไหน
ไม่ค่อยสั่งภาพมาแล้วหรอก
ไหนโทรศัพท์เจ้าอยู่ไหน
กับแก้
ปูนกาวนะครับ ปูนกาตากับแก้นะครับ
เดี๋ยวจะบอลตั้งตูดเด่น
ไม่ใช่ตาตะเข้ตาตุ๊กแกเหรอ
เอาเราอุตส่าห์ไปซื้อปูนกาวมาให้
ตาตุ๊กแกแปลว่ามันเหนียวแน่นใช่ไหม
แล้วยังมาถามว่าเขาเฮ็ดหยังอยู่
มันจะเหนียวแน่นเพราะว่าเป็นตาตุ๊กแก
เอานั้นออกก่อนครับ
เบอร์รวมด้วยช่วยกัน
แต่เอ็มบอกขอเหมา
กาวตราจระเข้
เขาไม่ยอมกันใช่ไหม ไม่ยอมไม่ยอม มันต้องมีส่วนร่วมครับ
ว่าเห็นยังไงจังสิได้มาคอยกันจะเป็นไหม
อ่านะครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะแบก ปูนที่ใช้ในการฉาบในการปูกระเบื้องนะครับ
ใช้ปูกระเบื้องอย่างเดียวเลยครับนี้
นี่นะฮะ ทางนู้นก็ นะทำการตัดกระเบื้องแล้วไปไม่ได้ไป ไม่ได้ระวัง นี่คือครั้งแรกที่จะได้เห็นการตัดกระเบื้อง แบบชัดๆนะฮะว่าเขาทำอย่างนี้นี่เอง
ก็ผมบอกแล้วไง ลงไปเบิร์ดแล้วตอนนี้วัด
ช่างช่างก็เริ่มตัดกระเบื้องแล้วนะคะ เอฟ ซี
ตัดเลยตัดเลยชับชับชับตัดเลยตัดเลยชับชับชับ
ความกว้างความยาวก็ไม่ได้ จะต้องวัดทุกแห่ง
แต่ว่าแต่ว่าไม่ตัดนะมัน
เราจะไปตัดนักเรียน
ช้านะนี่มันต้องตัด
แล้วพอตัดมันก็จะต้องไปปูอีกนะ
ใช่ไอ้คนตัดก็กลัวจะว่าจะตัดเสียเล็งแล้วเล็งอีกเอาจริงอ่ะ
พี่แดงช่วยทุกงานขอให้บอก
ช่วยทุกงาน
โอ้พี่แดงเขาไม่ได้ทำอะไรเขาไม่
ไม่ว่าเขาอย่างนี้ปากดีนะเจ้า เดี๋ยวโดนพี่แดงขัดไปเดี๋ยวก่อน
ไม่เป็นไรนะปล่อย
พี่แดงเห็นตำรวจเราอย่างนี้นะ ถ้าลงไม้ลงมือแล้วเจ็บนะไอ้เจ๊
ใช่
ช่างซิป
ช่างพิศวาส
โอ้ยจะติดเหลืองไหมเนี่ย
ปิ๊บ
ซิปกางเกงช่างก็
อ๋อมันมันเป็นแบบนั้นมันเปิดอันนี้
มันรูดใช่ไหม
ไม่ไม่เขาเปิดไว้อย่างนั้นตลอด
ให้หายใจ
ให้หายใจ
โอ้สุดยอดจริง
เอ้ยเนาะ รู้สึกว่ามันหายใจอึดอัด
อ๋อเขามีเครื่องตัดแบบนี้เหรออ๋อ
ไม่รู้นึกว่าโตแล้วยังไหนเป็นวัยรุ่นอยู่แล้วนี่
เขาจะเป็นแบบนี้หนูเคยทวงไม่รู้กี่ครั้งแล้วเขาบอกก็เปิดไว้อย่างนี้แหละเวลาเวลาเข้าห้องน้ำเนี่ยไม่ต้องเปิด
เลยฮีด
ดีนะที่เขาบอกอะเอาไว้ให้คนพักแต่เขาบอกว่าเอาไว้ให้
จะได้ไปถามนะ
ดูที่อีกทีนึงอีกทีนึง
ยือ
ผ่านแล้วครับ
ยือ้
โอ
โอ้มันง่ายอย่างนี้เองเหรอ
นั่น
ตั้มใส่
ง่าย
เมื่อ
ขาปาก
ไอ้เสือ
ก่อนเราจะใช้อ่าลูกหมู
ฝีมือ
ฮะ
มัน
เออ
เมื่อก่อนเรา
ต้องอาศัยฝีมือด้วยไอ้เสือมันไม่ใช่ง่ายๆนะ
คือเราไม่มีเครื่องตัดไอ้นี่เนาะเราใช้ลูกหมู
คือมันหมายหมายความว่า
ฟันฟุ้งเลยนี่
มันมีเครื่องที่ช่วยอำนวยความสะดวกเรา
อืมนะคะ
แล้วก็สูบเข้าปอด
นะฮะอ๋อนะฮะไม่ฝุ่นคลุ้งเนาะนะครับ
จริงนะจริงนะจริงนะ ถ้าใช้ไอ้ลูก
ลูกหมู
มัน
หมูตัด
น่ะ
สะดวกนะฮะมันไม่ง่ายหรอกนะ เอฟ ซี ขออภัยพูดผิดมันไม่ง่ายหรอกเพียงแต่ว่ามันสะดวกมันทุ่นแรงแล้วก็มันไม่มีฝุ่น
คุณเหน่งซื้อมาเท่าไหร่ไม่รู้
ตัวนี้ไม่แพงหรอกสองพัน
แพงเหมือนกันนะแพง
แล้วแต่แล้วแต่ยี่ห้อเออแล้วแต่ยี่ห้อนะ
อ๋อ
ถ้า
เออแต่งงว่าทำไมมันไม่มีฝุ่นออกมาเลยนี่แหละ
ป๋าอนุวัฒน์จัดให้อีกนะ
แปลกมาก
มันดีอย่างนี้แหละ
พี่นวัดจัดให้
อนุวัฒน์จัดให้อีกนะ
เออเนาะนะฮะ
โอ้พี่อนุวัฒน์จัดให้อีกแล้ว
อ้าว อะไรนะตกลง
อย่าได้ยออย่าได้ชมจัดให้ทุกอย่าง
<laughs> อันนี้ใครซื้อมาตกลง
ถ้าใครอยากได้อะไรนะชมพี่อนุวัฒน์
น่าจะ
อันนี้อันนี้รู้สึกเป็นของของลุง
หล่อๆชมดีๆเดี๋ยวได้หมด
น่าจะเป็นของพี่หนิงหรือเปล่า
ใช่ป่ะ ของของพี่เน่ง
อ๋อของพี่เน่ง อ๋อของพี่เน่งนะซื้อมานะครับ
อันนี้ของพี่เน่งเดี๋ยวป๋าป๋าอนุวัฒน์จัดให้เป็นสูตรตัวลุงพลไม่ใช้
<laughs> ย้ำย้ำ
จริงไหมป๋า
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ
อันนี้ของพี่เน่งต้องไปซื้อ
เออเออแล้วถูกหวยก่อนนะ
เออมันดีจังเลย เอฟ ซี นะฮะ
ตัดง่ายเนาะ
ถูกหวยก่อน
เออ
สามแชทเท่านั้นถ้า
อะไรขาดก็จะจัดให้
งวดนี้
มัน
เป็นลูกหมูเนี่ยแอะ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 
งวดนี้ขอให้ถูก
อืมมันสำคัญที่มันไม่มีฝุ่นเนี่ยเครื่องนี้เนี่ยฮะ
ฝุ่นด้วย
แบบการแบบสมบูรณ์เลยเนาะ
ครับเหมาะมาก
โอ้โห
อืม
แบบปุ๊บเลยงานนี้แบบไฟนี่
โอ้โห
ติดแม้กระทั่งยอดไม้อะ
สมมุติใช่ไหม
ถ้าถูกหวยงวดนี้
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่ง
ถูกรางวัลที่หนึ่งอ่ะ
สมมุติว่าถูก
ถ้าถูกถ้าถูกเอาจริง
ครับ
ขอให้ถูกอ่ะ
เลยถ้าถูก
ครับ
ขอให้ถูกเลยอ่ะ
ต้นไม้นี่จะมีไฟวบวับวุบวับวุบวับวุบวับวันงานเนี่ยโอ้โห
วิบวับวิบวับ เออ
กำลังจะซื้ออยู่
กำลังจะ
แต่ไม่ต้องกลัวซื้องวดนึง
<laughs> เออ
ก็จะออกแล้วนะ
สามสิบใบในประมาณนี้
เพราะว่าซื้อนั่นด้วย
อ๋อ
นะเดี๋ยวเดี๋ยว
ซื้องวดหนึ่งสามสิบใบเลย
มีเอฟ ซีให้ลุงพลมาแล้วห้าใบ
ว้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปหาซื้อให้ลุงอยู่
อืม
อืมห้าใบเลยเหรอ
ห้าใบห้าใบงวดที่แล้วก็ให้มาสิบใบอ่ะ
โอ
เจเล็กเจเล็กให้มาสิบใบเมื่อคืนให้มาแล้วห้าใบ
้เจเล็กอีกแล้ว
อืม
อยากให้ลุงพลถูกหวยเพราะมัน มีคน
อึดอัดแล้วเกินใช่ไหม
มีคนร้องเหลือเกินเขาร้องทำไมนักหนา
ในนักร้อง
อืม
เป็นนักร้องเป็นนักร้อง
ผุดขึ้นมาเยอะอีก
เขาก็เลยบอกเออให้ลุงพลถูกไปเลยจะได้มีเงินจะได้ทำทีเดียวให้เสร็จ
อืม อืม
จะหมดเรื่องร้อง
อืม
อืม
ร้องทุกเรื่องเนาะ
เออ
รำคาญใจอ่ะ
ถ้าถ้าลุงพลไม่ถูกเดี๋ยวป๋าอนุวัฒน์จัดให้
<laughs> โอ้
ป๋า อนุวัฒน์ เริ่ม
bye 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 bye
ป๋าอนุวัฒน์เริ่มพูดติดอ่างเลย
<laughs>
ประกาศว่าเริ่มไปไม่เป็นแล้ว
การวิทยุเขาสูบน้ำคอยใส่
อ่าตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะฮะ
ตั้งตั้มดีกว่าครับ
การปูกระเบื้องนั่นเองนะครับผม
เป็นนี่แดงใส่ไม่ยั้งเลยครับ ตอนนี้ ปั๊บ
เป็นความตั้งใจของช่างตั้มนะครับ มาจากกกอกเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
นี่ครับ
เพื่องาน
เลย
ครับผม
นี้
วันนี้ฉลองอ่าเครื่องปรับปูนเครื่องใหม่
ไม่คุณพอลลี่บอกตอนแรกจะมาดูว่าลุง
เรา
เอฟ ซี
มีอะไรบ้าง
เราก็เป็นลูกมือได้ทุกคนทุก
ก็ไป
อันอันที่จริงไม่ได้ตั้งใจมา
ช่าง
อ่ะตกลงไม่ได้ตั้งใจเหรอฮะ
พูด
นึกว่าตั้งใจมางานนี้โดยเฉพาะ
แต่เห็นแล้ว แต่เห็นแล้วมาอดไม่ได้
มาถามว่าลุงมีอะไร
คือคือเคยถามลุงแล้วที่
ดีแล้วดีแล้ว
ครับ
เจอกันที่ศาลเนาะที่มุกดาหารเพราะว่าเราไม่ได้มาตรงนี้มามาตรงนี้นะลุงบอกว่าไม่มีอะไรหรอก
เออ ครับ ครับ อืม
เออมีแต่งานเล็กๆอืมก็เลยเออบอกกับเราว่าไม่ต้องมาหรอกอยู่ที่นู่นแหละดูดูแลที่กกอกดีกว่า
อืม อืม ครับ
เราก็เลยไม่ได้มาพอเรามาวันนี้เราเห็นว่าเออตรงนี้มันยังไม่เสร็จ
เออ
ก็เลยถามลุงว่า
งานไม่ใหญ่แน่นะ
เออก็เลยถามลุงว่าอ่าตรงนี้ทำไมทำไมยังทำไม่เสร็จลุงบอกว่าอ่ารอช่าง
เออ ครับ
นะ
แล้วทีนี้
อืม
มาใกล้ๆมาใกล้ๆมา
เบิร์นว่าช่างไม่ไม่ไม่สะดวกมา
ไม่
ยังไม่ว่างเนาะ
ก็เลยเดี๋ยวถ้าถ้างั้นเดี๋ยวช่างตั้มจัดให้
อืม ก็ได้จังหวะได้โอกาสเหมาะสมพอดีนะครับ
ก็คงได้อยู่อีกหลายวัน
มันได้เวลาอันเหมาะสมของเขาก็เลยต้องมา
มันเหมือนกับแบบว่าบางอย่างบางสิ่งบางอย่างนั้น เราอาจจะถูกกำหนดนะว่าเราต้อง
ค่ะ
เออมันได้เวลาอัน
ทำสิ่งนู้นสิ่งนี้
เหมือนมีอะไรดลใจให้
เหมาะสมแล้ว
ใช่
เรามานี่แหละ
ถูกต้องนะครับทุกคนนะครับ
มันมันเหมือนแบบว่าเออองค์ปู่ดลใจให้เรามาแบบต้องมา
ใช่
ถึงเวลาก็ต้องมา
ช่วยนะอะไรใช่
ครับผม
อยู่ดีถึงเวลาต้องมาช่วยแล้วปล่อยไว้ไม่ได้
นะคะ
อ่านะฮะ ก่อนจบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะ สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ที่พี่สกิน ที พี Coffee Sea Buckthorn Plus Beta Glucan นะฮะ
แดงไม่ค่อยไปไหนง่ายๆ
ใหม่ล่าสุดที่พี่โกโก้นะฮะ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก นะครับ
ว่าจะมา
สวัสดีครับ